เพิ่งวันนี้อาทิตย์เองวันนี้แบบเกมรถนะ วันนี้อาทิตย์ก็จะ มาเล่นเกมรถนั่นแหละ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video, enjoy นะ วันนี้ก็จะมาเล่นรถ Hill Climber นะ เป็นรถคันแรกเลยนะ ที่มันฟรีนั่นแหละ ตามคำขอของ R S R O U K และ ธนพัฒน์นะครับ ด่านเมืองแล้วก็ด่านหิมะนะครับ แล้วก็มีคนท้า R S R O U K ท้านะครับ ให้ติดอยู่ในหนึ่งร้อยนะ แต่ไม่ระบุนะว่าอันไหน แต่ถ้าเกิดของโลกก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> เอาแบบของคนไทยเนาะ อยู่ในแบบติดของไทยนะ Today I'm gonna play อ่ะ gonna play Hill Climber Car Let's see โอเคนะ อันนี้ก็เป็นด่านเมืองนะ Hill Climber นะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะถึงหรือเปล่า อันนี้ผมไปเจออุปกรณ์อะไรไม่รู้นะ ก็เลยใช้ตามเขาไปนะ อันนี้ก็ไม่มีหมวกจะใส่นะ อันนี้ก็ใส่หมวกที่มันตันไปเลย บุ้น บุ้นบุ้น บุ้นบุ้น อันนี้เป็น Hill Climber นะ มันก็เป็นรถคันแรกของที่ทุกคนได้เลยนะ เพราะมันฟรีนะ ก็คือแบบแจกกันเลยนะ แล้วก็ จี จี Gamer จะเปิด clan ใหม่นะครับ ถ้าเกิด จี จี Gamer เปิด clan ใหม่นะ ชื่อว่า ซี ดี ขีดนะ ขีด R นะ ซี ดี ขีด R เข้ากันได้นะ ถ้าเกิด ผมก็จะไปเหมือนกันนะ เข้าได้นะ ไปอ่านรายละเอียดที่คลิป เจ็ดสิบแปด นะครับ แต่อันนี้ก็จะอธิบายนานหน่อยนานหน่อยเนาะ เพราะก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดนะ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะ ก็ก็เข้ากลุ่ม จี จี Gamer ได้นะ ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมก็เข้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปสอนไปนะสำหรับคนที่ออกไม่เป็นนะ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอกลุ่มเปิดตัวนะ เดี๋ยวผมก็จะแบบว่าอะไรนะ เวลากลุ่มเปิดตัวนะ ผมก็จะแบบสอนเลยนะว่าวิธีออกกลุ่ม แต่ผมก็ยังไม่ออกกลุ่ม Hill Climb Max นะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งออกนะ รอให้เขาแจ้งมาก่อน ไม่ใช่ออกปุ๊บสุดท้ายไม่ได้ทำนะ แต่ จี จี Gamer เล่นเก่งอยู่นะ ได้แต้ม point เยอะนะ จีโจอีเซียนไนแลนลือ ฉันมีจมูก แต่เธอไม่สามารถหายใจจมูกฉันได้ เพื่อนเขาพูดอย่างเงี้ยนั่นแหละ แล้วเขาก็รำคาญ ก็คือผมพูดนั่นแหละ แล้วก็ฮาดี เขาบอกหยุดพูดได้ไหม ที่ไปเฮสตับเชคกันนะ ตอนนั้นใช่ไหมผมเล่น Roblox ใช่ไหมแล้วผมก็จำลองการแต่งตัวหญิง แต่ปกติผมแต่งตัวชายนะ นั่นแหละ แล้วเกิดฮามากเลยนะ ก็มีคนมาทักแหละ <laughs> มีคนมาทักนะ แล้วผมก็คุยกันไปสักพักนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ add กันนะ เพราะผมคือผู้หญิงปลอม <laughs> แต่แต่ปกติผมแต่งตัวชายนะ ไม่ได้แต่งตัวหญิง นี่เจ้า อันนี้คือรถ Hill Climber นะครับ ต้องอยู่ในระดับที่หนึ่งร้อยของไทยนะครับ ไม่เอาทั่วโลกนะ ทั่วโลกอันนั้นก็เกินไป ทั่วโลกมันยากมากเลยนะ คือแบบมีคนได้หมื่นก็มา คือมันมีแบบคนเยอะเนาะที่ได้เนาะ มันมีแบบคนที่ได้หมื่นกว่าด้วย ชีจ้อฮิเซียในเซียซืออาเฟกระดองอางคา แต่ไม่รู้นะว่าผมจะ ได้เมื่อไหร่ เคียอีจ้อเงียเซียนหน่อยลานลืออาเฟกระดองอังเขาเฮ้ยจะล่วงน้ำ คือลงน้ำแล้วมันตายนะครับ ผมจะไปเล่นสงกรานต์นะครับหยอก นี่คือบ้านผมนะครับ ต้องผ่านน้ำผ่านนู่นนะ ดูเวย เกนายนี่สว่าเกนายนี่ อา เงียเลียนได้ลันลืออาเฟกระดองอังเขาชูอีเฮจิมิชีเฮีเซียนายลันลืออาเฟกระดองอังเขา ฟุยนายดำพิชีนาชีเบอังเขาชีชินอาชิงอีตาชีอาชองอีเลียนายลันลืออาเฟกระดองอังเขาบูดาเบ Subscribe มีโอเคกดติดตามช่องอาทิตย์อาทิตย์ Play นะครับ เพื่อนผมอ่านเป็นอย่างเงี้ยนะ แต่ผมชื่อว่าอาทิตย์ Play นะ Get the guy wanna be your hand stop เยี่ยยี่จ้อยี่เสียเด็กลันลืออาเปียกกระดองอังเขียว เยเอียอาอีอาอาอีนีนีนานีนาดาดู อาอีอาอาอีนานีโนดีโน เชียอีโช no ผมไม่ถึงอันดับที่หนึ่งร้อยแน่เลย แต้มใหม่ เชียอีโช ฮิเซียในลาซือ โอ้อันดับที่สองนะครับอันดับที่สอง อันดับที่สองครับรีวิว นี่ครับดูไว้เลยอาทิตย์ Play นะครับได้อันดับที่สองนะครับก็คนมันเทพอะครับน้องๆแต่ผมลืมอัดให้คุณผู้ชมดู <laughs> โทษครับ นี่ครับอาทิตย์ Play คนที่สองเลยครับเขาบอกติดอยู่ในหนึ่งร้อยนะครับแต่ผมนั่นที่สองเลยครับก็คนมันเก่งอะครับ เกินไปอีเด็กคนนี้โอ้โอ้ตบมือดิครับโอ้ เสียอีชอเสียในไดซาลีเอเตกระดังไอเทล โอเคต่อนะ ด่านหิมะ นี่แหละด่านหิมะ เออนะเปล เฟชั่น ผมได้ที่สองนะครับน้องๆ จะท้ามาก็ท้ามาครับอาทิตย์ Play จัดให้ นี่นี่จากหนึ่งร้อยนี่ผมอยู่อัน ผมถ้าเกิดลบ หนึ่งร้อยลบสองเท่ากับเก้าสิบแปดนะครับผมอยู่ระดับ แบบโอ้โหอยู่ที่สองอะครับ ก็คนเหมือนเก่งอะครับ อยู่ที่สองอะครับโอ้ เดี๋ยวรีวิวผมเดี๋ยวผมก็แซงเขาแหละเออนอกรอบเดี๋ยวผมก็แซงเขาแหละเออ มันไม่ค่อยเก่งหรอกไอ้นั่นอะ พอได้ที่สองนะทำเก่ง <laughs> พอตกอันดับนี่ร้องไห้ไม่ใช่แหละไม่เคยตกอันดับครับ อาทิตย์ Play นวันหนึ่งไม่เคยตกอันดับครับ โอ้ จะเอาที่อะไรก็บอกมานะ แต่ผมย้ำเลยนะไม่เอาแบบที่หนึ่งที่สิบอะไรพวกนี้นะมันมันยากเกินนะครับ <laughs> เพราะบางทีก็มีคนขอมาหลายคนนะผมก็ต้องอัดให้คนเดียวนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า คนเดียวขอนะก็ได้หลายรอบอยู่ องโคลิโตะคุง บ๊อบบี้ชีโบบา อุ้ยเกือบตาย โบชานีกุมาเฮสตับเชกนาอานาทูมาเฮสตับ โอ้ยเงินนะชิงชิงชัว เตียนในลานลืออาเฟกระดองอังคาอูชาอีชีชีนาชิงนาอังคาอีชีอาชีอีตาชี เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าครับ <coughs> ถ้าเกิดตัดสวยให้หนึ่งพันล้านบาทหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่น เมื่อกี้แบบโอ้โห แบบโคตรเทพอะครับ โคตรโชคดีเมื่อกี้ดีนะไม่ตาย เดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนะ แล้วก็ปาซูเจียกาซูกินาปัตตาลุเอีย เอียตาเนกาลาโก อีเน เฮ้ยเฮ้ย มือไปโดนนะครับ โทษ ลูลูกู อาชามาลากามากากูอีนาปีนาปาราจามาเนกามิริยาซากิเกเก ปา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 ริกิออเลโซ เจตเซวนาปีดูเพชันตึง ตึงตึงตึง ยิงออกชีอชองนิเซียนในวันนี้นะครับพ่อผมก็เลี้ยงไก่ เค เอฟ ซี นะโดยที่มันเป็นวันพ่อ <laughs> ว้า หน้าแหกตาย มา อยู่ที่เท่าไหร่ เอา แป๊บหนึ่งนะ เกมรถค้าง โอ้ครับผมอยู่ที่สามสิบนะครับโอ้ อยู่ที่สามสิบนะครับผมโหดเกินไปอะครับผมโหดเกินไป อือผมโหดเกินไป โอเคเพื่อนๆมาเนี้ยที่ไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องกันดีเพจด้วยครับโอเค goodbye บ๊ายบาย